สวัสดีครับ มาพ้อกับช่อง bobo สายฮา channel เบิ่งเด้อมื้อนี้เฮาสิไปไสเด้อมื้อนี้ อุปกรณ์ มีหยังแหน่อยู่ท้ายรถ โอ้ นี่ละอุปกรณ์ครับ สิไปแคมปิ้งครับ เดี๋ยว รอหมายอีกทีครับว่าสิไปลงทางใดครับ แต่ว่ามื้อแลงนี่สิค้างพักแรมครับ ฮอดหมายแล้วครับเนาะ ฮอดหมายแล้วฮอดหมายแล้ว เบิ่งบ้าน คืนนี้แคมปิ้งครับ นี่ครับบรรยากาศคืนนี้ครับก็สินอน นอนนี่แหละครับ นี่ครับนี่ก็ทีมงานครับผม สายเมาสายม่วนครับทีมงานครับสตูดิโอครับนี่ครับทีมงานครับเครือเดียวกันครับกับ bobo สายฮา channel ครับบรรยากาศ แต่คนนี้เป็นหัวเรือไงครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนกลางคืนครับ บรรยากาศดี อากาศดีครับบรรยากาศดีสุดยอด เริ่มมืดแล้วครับ
สร้างไป นี่ มันติดมันติดเนี่ย
ครับแคมปิ้งครับ
เอามาวันที่ 2 เนี่ย
นี่หนึ่งข้าวเหนียว เปิดไปเลยวะล่ะ นี่เต็มหวดอายะ สุดยอด มาตรฐานคือเก่าแล้วครับ สุดยอดสุดยอด มาเด้อครับเด้อบาทนี้รอบดึกบาทนี้นี่ปิ้งปลาบ่ได้ขี่เด้มื้อนี้ปิ้งเอา ปิ้งปลา ต้มไข่ ตำบักหุ่ง ข้าวเหนียว สุดยอดดีๆครับมื้อนี้ นะครับ แคมปิ้งเฮา นี่ เบ็ดครับ ลงเบ็ด บรรยากาศก็ สุดยอดครับ อากาศร่มเย็นดีครับมื้อนี้ สุดยอด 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 มาเด้อครับ กินข้าวนำกันคลิปนี้ สุดยอดครับ ไม้นี่ มีบักหอย
มืออ้วน
ต้มแล้วนี่นะครับ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ข้าวเหนียว ฟังนี่ก็มีจี่ข้าวรอบดึกครับ จับกล้องให้จะเข้านะ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันรอบดึก รอบดึก แคมปิ้งครับ รอบดึก กินข้าวแคมปิ้ง ง่ายๆครับ กินง่าย อยู่ง่ายๆ นี่เจ้าครับ ขอบคุณที่ติดตาม ช่อง bobo สายฮา channel กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ